กินบ่เบิดคดกินบ่นานคำนี้ใช้ได้อีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับพ่อแม่พี่น้องคนไทยเนาะการที่เจ้านายเฮ็ดเงินเหี่ยบ่อยๆหรือว่าอยู่ในกระเป๋ากางเกงอยู่ในเสื้อผ้าหยังก็แล้วแต่มันหมายความว่าแนวใดมันหมายความว่าเพิ่นได้ทดลองใจเฮาหรือบ่ทดลองความซื่อสัตย์ทดลองความแบบว่าสุดอ่าบริสุทธิ์ใจของเฮาหรือบ่นิสัยของเฮาหรือบ่ว่าเพิ่นจะสามารถไว้วางใจเฮาได้หรือบ่นะทุกคนและผลตอบแทนของเฮาจะเป็นแนวใด แพรวาจะมาขอเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ฟังกันเลยจ้า สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อกลับทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแพรวาคนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อสบายดีปีใหม่เด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าก็กราบทักทายสบายดีปีใหม่เด้อจ้าเนาะสวัสดีปีใหม่เด้อขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าคิดสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมั่นดังปรารถนาเนาะจ้าเนาะ เอฟ ซี ท่านใดที่ไปเที่ยวทางใดก็ขอให้จงเที่ยวอย่างมีความสุขเนาะจ้าเนาะสุขกายสุขใจแล้วก็ปลอดภัยในการท่องเที่ยวในการเดินทางไปมาต่างจังหวัดเนาะบ่ว่าจะไปหาญาติพี่น้องไปไหว้ผู้ใหญ่หรือว่าไปขออ่าพรหรือว่าไป ท่องเที่ยวเนาะพักผ่อนหย่อนคลายในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะอืม มื้อนี้นะทุกคนแพรวาก็สิมาขอเว้าเนาะเรื่องนึงที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ถามแพรวาว่าอ่าแพรวาพ้อเหตุการณ์แบบนี้บ่อยบ่ที่แบบว่าเออ เงินแบบว่า อยู่ในกระเป๋าเนาะทุกคนว่าจะอยู่ในกระเป๋าเสื้ออยู่ในกระเป๋ากางเกงหรือว่าอยู่ในเครื่องซักผ้าที่แพรวาได้พ้อเนาะอยากจะบอกเลยว่าแพรวามาอยู่นี่หันประมาณ หกเจ็ด เดือนเนาะ บอกเลยว่าบ่อยมากนะทุกคนบ่อยสุดๆเนาะและถามว่าในนาทีเนี่ยแพรวารู้สึกแนวใดแพรวาบ่รู้สึกแนวใดทุกคนแพรวามองคิดว่าเป็นเรื่องปกติเนาะที่แบบว่าเออเห็นเห็นเงินแบบ แบบที่แพรวาให้เบิ่งเนาะคือบางครั้งอ่ะแพรวาอาจจะคิดว่า เพิ่นอาจจะลืมอืมเพิ่นอาจจะลืมนะทุกคนบ่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่า อิหยังดอกแต่ว่า บางโอกาสเราก็จะคิดว่าเออนี่คือเจตนาของเพิ่นแต่แพรวาแพรวาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ เป็นหยังคือจั่งคือจั่งคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า <coughs> เพราะว่าอ่า แพรวาพ้อมาหลาย แพรวาบ่ได้พ้อแค่อยู่นี่บ่อนเดียวเนาะทุกคนหรือว่าบ่ได้พ้อแค่จุดนี้แต่แพรวาพ้อมาหลายมากๆเลยยกเช่นตัวอย่างเนาะ แต่ก่อนน่ะแพรวาก็เคยเฮ็ดงานบ้านบ่แม่นสิแพรวาบ่เคยเฮ็ดงานบ้านแพรวาบ่ได้เฮ็ดงานบ้านแค่บ่อนนี้บ่อนเดียวและบางคนก็ถามว่าเป็นหยังนายจ้างคือต้องลองใจเฮาแบบนี้ เพราะว่าแพรวาเชื่อว่าเพิ่นอยากจะพิสูจน์ว่าเฮาอะ จริงจังบ่หรือว่าเชื่อถือได้บ่เนาะทุกคน เพราะว่าอนาคตต่อไปอ่ะ เฮาต้องดูแลบ้านให้เพิ่นอย่างดีที่สุดและสิ่งสำคัญ ยิ่งเฮาอยู่กันไปนานๆความไว้เนื้อเชื่อใจเฮายิ่งต้องมีนะทุกคนเพราะว่าเพิ่นจะมีงานหลายมากขึ้นคือ เพิ่นต้องออกไปข้างนอกพบปะอ่าญาติพี่น้องหรือว่าผู้ใหญ่อิหยังก็แล้วแต่เนาะทุกคน เพิ่นต้องไปและก็สิ่งสำคัญคือบางครั้งอะในช่วงไปอะเพิ่นต้องไว้ของสำคัญในบ้านอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นบ้านของเพิ่น และถ้า ลูกจ้างหรือว่าคนงานของเพิ่นน่ะ ไว้วางใจบ่ได้เพิ่นก็จะไปแบบบ่มีความสุขเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบว่าเออ เพิ่นต้องทดลองเบิ่งต้องต้องสอบเบิ่งว่าสิเฮ็ดแนวใดแต่แพรวาคิดว่า มัน มันบ่มีหยังทุกคนเนาะมันเป็นเรื่องปกติที่หลายๆคนหลายๆบ้านต้องสงสัยอยากจะบอกเลยนะมีบ่อนหนึ่งที่แพรวาเคยอยู่อ่ะ โอ้โห กองเงินไว้นะทุกคนกองไว้แบบ แบบเป็นอะไรสิเอิ้นว่าแนวใดนะ <laughs> กองไว้แบบเป็นปึกๆเลยเนาะเป็นกระทงแบบใหญ่ๆเลยเพราะว่า อันนี้ เพิ่นแบบเอาไว้ในเกะเนาะสิมีเกะแบบเป็นชั้นๆนะนะทุกคนเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยเอาไว้ในทำความอ่าแพรวาก็ขึ้นไปทำความสะอาดห้องหยังเนาะเวลาเฮาก็เลยแบบแพรวาก็เลยเช็ดเช็ดในเกะในหยังนะทุกคนขอบๆเกะเนาะพอเช็ดไปแล้วแพรวาก็เลยดึงดึงดิอ่าลิ้นชักเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะปานปาน บางคนจะเอิ้นว่าลิ้นชักแต่แพรวาจะเอิ้นเกะนะทุกคน <laughs> ดึงออกมาเนาะก็สิมาเห็นแบบเรียงกันไว้เป็นปึกๆเลยนะทุกคนมีแต่แบงค์พันเนาะ แต่เฮาก็เลยคิดว่าเออเฮาก็แพรวาก็คิดว่าถามว่าณจุดนั้นน่ะตกใจบ่ ตกใจนะทุกคนมันหลาย และก็สิท้วงว่าโธ่ สมาว่าเงินหลายแต่เด้ถามว่าเฮาอยากได้บ่ มันบ่อยากได้นะทุกคนบอกไปเลยว่าบ่อยากได้เป็นหยังคือบ่อยากได้เพราะว่ามันบ่แม่นของเฮา แพรวารู้ว่าถ้าเฮาเอาไปอ่ะ งานที่เฮาคิดว่าเฮาอยากเฮ็ด อยู่จุดๆนั้นเฮาก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้อ่ะ และพอเพิ่นรู้ว่าเฮาสิมีผล อ่า อ่าเฮาสิมีแบบว่า แนมหน้าเพิ่นได้จั่งใดนะทุกคนเฮาแนมหน้าเพิ่นบ่ติดเชื่อเลยว่าเอื้อยอ้ายน้องเนาะที่คนรู้จักหรือว่า เพื่อนฝูงของเฮา อาถ้าในมอง ในเบิ่งเบิ่งในความคิดที่แบบว่าอ่ะแค่คนอื่นเนาะทุกคนก็คือ เฮาต้องเบิ่งสายตาเอื้อยอ้ายน้องหรือว่าเพื่อนฝูงหมู่คู่ของเฮาล่ะเฮาสิเฮ็ดแนวใดเฮาสิแนมหน้าเพิ่นติดหรือบ่ถ้ามันเป็นแนวนี้เนาะคนอื่นก็ต้องว่าโอ๊ยสาวอันนั้นขี้ลักอ่ะอุ๊ยอีอันนี้ขี้คุยเอออีอันนี้ขี้ลักได้มันเป็นคนขี้ลักมันเป็นคนขี้ขโมยนะอ่ะยกเช่นตัวอย่างเนาะโอ๊ยแพรวาเป็นคนขี้ขโมยขี้ลักได้ยังจังซั่นจังซี่เนาะไปฝากงานได้เห็นเงินเขาจังได๋จังว่าขี้ลักขี้ขโมยเนาะทุกคน คำเนี่ยมันจะอยู่ติดโตเฮาตลอดไปนะทุกคนบ่ได้เสียหายแค่เฮามันจะเสียหายฮอดพ่อฮอดแม่เฮาอันนี้คือเว้าถึงว่าเฮาแคร์คนอื่น ถ้าเว้าถึงเฮาแคร์ตัวเองเฮาแคร์ความรู้สึกตัวเองและเฮาแคร์แบบว่า อ่า บาปกรรมหรือว่าเฮาเฮ็ดให้ตัวเองเสื่อมเสียก็คือ เฮาจะละอายแก่ใจถึงจะบ่มีคนรู้ก็ตามแต่ทุกคนแต่ว่าเฮาจะรู้ด้วยใจเฮาเองใจเฮามันจะสัมผัสได้ว่าเออเฮาเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีนะทุกคนเฮาจะเกิดความแบบว่า บ่มีความมั่นใจแล้วมันจะติดเป็นนิสัยบ่ว่าเฮาสิไปอยู่ไสก็แล้วแต่เฮาก็มีแต่อยากเอาอยากได้แหละก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาบ่มีความสุขบ่มีความเจริญบ่มีความสุขบ่มีความเจริญคือแนวนี้เงินที่เฮาได้มาน่ะ มันก็จะเสียออกไปง่ายๆทุกคนและก็เชื่อเลยว่าเฮาก็จะไปพ้อบ่อนที่บ่ดีไปพ้อคนที่บ่ดีเพราะว่าเคยเห็นน้องคนหนึ่งเนาะ เพิ่นบ่ได้เป็นคนขี้ลักนะทุกคนบ่ได้เป็นคนขี้ขโมยแต่เป็นคนที่แบบว่าอ่ะ บ่ค่อยจะเชื่อฟังพ่อแม่เถียงพ่อเถียงแม่เถียงพ่ออูแม่อูเนาะทุกคนหรือว่าปู่ย่าตายายเนาะเพิ่นสิมักเถียงเชื่อบ่พอขึ้นมาเฮ็ดงานนะทุกคน อันนี้คือมันก็บ่ฮู้ว่ามันสิเกี่ยวกันหรือบ่เนาะแต่แพรว่าแค่มาเล่าให้ฟังซื่อๆ พอขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ในไทยอ่ะ เพิ่นจะพ้อแต่เจ้านายที่มักจะเว้าคำหยาบ มักจะ พ้อเจ้านายแต่พ้ออ่าคนที่ดูถูกดูแคลนเฮาทุกคนอันนั้นมันคือเหตุผลว่าเออถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีกับคนที่เฮาฮัก เฮาก็จะพ้อแต่สิ่งที่บ่ดีนะทุกคนเฮาก็เลยเฮ็ดว่าเออเฮาต้องเฮ็ด กับคนที่เฮาฮักน่ะต้องเฮ็ดให้มันดีเนาะเว้าแต่สิ่งที่ดี เว้าพูดคุยแต่สิ่งที่ดีนะพ่อแม่พี่น้องและสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาหาเฮาเองเนาะอันนี้คือณจุดเนี่ยแพรว่าบอกเลยว่าแพรว่าพ้อหลายอย่างเช่นเนาะ เคสหนึ่งมีกรณีหนึ่งที่แพรว่าอ่าเข้าไปนะทุกคนเข้าไปแบบว่า เพิ่นบอกว่าเออไปดูดฝุ่นรถให้แน่เด้อเนาะเพิ่นว่าไปดูดฝุ่นรถให้แน่เพราะว่าแล้วก็มันจะมีกระเป๋าอันนึงเพิ่นว่าอยู่ในรถหันหยิบมาให้แน่เด้อเพิ่นว่าเนาะแพรว่าก็เข้าไปทำสะอ่าทำความสะอาดรถเนาะทุกคน และก็มีกระเป๋าเนาะทุกคนเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าหิ้วธรรมดานี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะกระเป๋าแบบใส่คล้ายๆเหมือนกับว่าใส่เครื่องสำอางอะนะทุกคนเนาะ แพรวาก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอีหยังมันคือหนักๆเนาะทุกคนแพรวาก็เลยจับเบิ่งแต่ว่าบ่ได้เปิดออกมานะทุกคนบ่ได้หูดซิปออกเนาะเพราะว่าแพรวาทำความสะอาดรถเนาะพอจับเบิ่งแล้วนะทุกคนโอ้โหหูเลยว่าเป็นหยังเป็นเงินพ่อแม่พี่น้องเป็นปึกๆพอแกะออกมาโธ่เป็นเงินเป็นเป็นปึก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 และก็บ่แปลกใจเลยที่ว่าพอเฮาไปเฮ็ดงานบ้านอะคิดเบิ่งอะทุกคนเฮาเป็นคนแบบว่าเอาเสื้อผ้าเข้าเครื่องอะก่อนเฮาจะเอาเสื้อผ้าเข้าเครื่องอะเฮาต้องหูดีว่ามันมีอีหยังเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาต้องสั่นและก็สะบัดเสื้อผ้าเข้าเครื่องแต่พอเฮาเอาเข้าไปแล้วอะตอนที่เฮาออกมาเฮาคือพ้อเงินนี่มันเป็นเหตุผลหนึ่งเพราะว่ากรณีที่เฮาเอาผ้าเข้าเครื่องอะเฮาบ่ได้ส่องเบิ่งเนาะว่าในเครื่องมันมีหยังเพราะว่าเฮาก็คิดว่าเป็นเครื่องซักผ้าเปล่าธรรมดาทุกคนเครื่องซักผ้าบางเครื่องอะมันจะแบบมันจะแบบว่าอ่ะฝามันจะอยู่ด้านหน้าเนาะฝามันจะบ่อยู่ด้านบนนะทุกคนบางเครื่องกับฝาจะอยู่ด้านบนเปิดเปิดฝาด้านบนแต่บางเครื่องมันจะเปิดฝาด้านข้างเนาะและในที่กรณีที่เปิดฝาด้านเครื่องด้านข้างเฮาก็แค่สะบัดผ้าแล้วเฮาก็ยัดยัดยัดเสื้อผ้าเข้าเครื่องแต่พอตอนที่เฮาดึงเสื้อผ้าออกมาทุกคนพอเสื้อผ้าทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเฮาดึงเสื้อผ้าออกมาเฮาจะมาเห็นเงินเป็นปึกๆเพื่อนกล้าที่จะทดลองใจเฮาด้วยการที่แบบว่าเออเพิ่นฮู้อยู่แล้วทุกคนว่าเงินน่ะเอาเข้าเสื้อผ้าน่ะมันบ่สามารถที่จะขาดบอกเลยนะว่าเงินบาทของไทยอ่ะเป็นเงินที่มั่นคงแข็งมากถืกน้ำส่ำหนึ่งบ่ขาดทุกคนแต่ถืกไฟอ่ะกะบางครั้งก็ยังไหม้แต่ไหม้บ่เบิดเนาะบางครั้งก็ไหม้จนเบิดนะทุกคนบอกเลยว่าสุดยอดเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาอย่างดีอย่างเนียบเนาะอันนี้คือมันมีวิธีมันมีหลายแบบหลายวิธีเนาะที่แบบว่าเป็นการทดลองใจแต่แต่สิ่งหยังก็แล้วแต่นะทุกคนบ่ว่าจะทดลองในแบบใดรูปแบบใดก็แล้วแต่ถ้าเฮาคิดว่าเฮามีจิตใจที่อันบริสุทธิ์เนาะอย่างเช่นที่หลายๆคนหลายๆท่าน เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าอ่าซื้อกินไม่หมดอ่ะอ่ะคดกินไม่นานคำนี้มันสามารถที่จะใช้ได้ไปตลอดชีวิตนะทุกคนบ่ว่าเฮาจะเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่แม้แต่เรื่องอันน้อยนิดเนาะเฮาจะคิดเลยว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานมันจะอยู่กับเฮาตลอดไปคดกินบ่นานนะทีนี้เฮาจะบอกเลยว่าการที่เฮายิ่งให้เฮายิ่งได้นะทุกคนอย่างเช่นนะช่วงปีใหม่เนาะก็จะมีแบบว่าอ่าพ่อแม่พี่น้องคนไทยเพิ่นก็จะมอบของขวัญให้กันเนาะเป็นขนมนมเนยขนมกรอบๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะทุกคนเป็นกระเช้าเป็นผลหมอกละไหมมอบให้กัน แต่พอเฮามอบไปให้แล้วก็จะมีอีกคนอื่นมามอบกลับ คือเฮาจะบ่ได้รับแค่โอกาสนี้ บ่ว่าจะเป็นช่วงใดก็แล้วแต่เฮาก็จะได้มอบให้กันทุกๆช่วงเนาะทุกคน นี่แหละมันเป็นเหตุผลที่แบบว่า ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน เชื่อบ่แพรวาเก็บเงินบ่อยมากเลย เก็บเงินได้อะ แต่ผลสุดท้ายมา บางครั้งอะเจ้านายเพิ่นอาจจะลืมจริงๆทุกคน บางครั้งเพิ่นอาจจะแค่ลองใจ แต่สุดท้ายมาพอเฮาเอาไปคืนให้เพิ่นอะ เพิ่นก็จะให้เฮามาเป็นสินน้ำใจ ไม่เป็นไรเอาไปเลย ไม่ไม่เป็นไรสงสัยพี่ลืมแหละร้อยสองร้อยเอาไปเลย ไม่เป็นไรเอาไปซื้อซะ เอาไปใช้เอาไปซื้อขนมนมเนยกิน นั่นแหละทุกคนและสิ่งสำคัญเฮายังได้มาและเฮาได้ความไว้เนื้อเชื่อใจ แพรวาบอกเลยนะ เฮาเกิดความภูมิใจ ถ้าสมมุติว่าแพรวาเฮ็ดเงินหาย หรือว่าแพรวาลืมแล้วคนอื่นเก็บได้เอามาให้เฮาแพรวาอยากจะบอกเลยนะ แพรวาจะดีใจมากกว่าแพรวาได้เงินคืน แต่แพรวาจะคิดว่าโอ้โหมันมันโชคดีทุกคนเหมือนกับว่าเฮาได้ใจ ได้ใจเฮาไปเต็มๆอันนี้คือ มันเป็นความสุขทางจิตใจนะทุกคนบ่แม่นความสุขทางเงินทองเนาะนี่แหละนะพ่อแม่พี่น้องแพรวาก็เลยอยากจะบอกหลายๆคนถามแพรวาว่า เป็นจั่งใดเนาะทุกคนเจ้านายลองใจหรือบ่อิหยังประมาณนี้แม่นทุกคนหรืออาจจะลองหรือบ่ลองก็แล้วแต่แต่แพรวาเชื่อว่าทุกคนเนาะต้องพ้อเหตุการณ์นี้แต่เฮาเชื่อเถอะว่า ความดีอะเป็นสิ่งที่คุ้มครองตัวเฮานะทุกคนเนาะ และก็เฮ็ดให้เฮาอะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไปอยู่ไสก็แล้วแต่เฮาก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะโอเคเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักถ้าผู้ใดชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้าเด้อสบายดีสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งเด้อขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อร่ำรวยเงินทองเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาทำธุรกิจอะไร คิดการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะในช่วงปีใหม่นะคะ จะเข้ามานี้เนาะทุกคนก็ เฮงๆรวยๆปังๆกับปีเถาะเนาะแพรวาอ่านของข้อความของ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าปีเถาะ แพรวาก็บ่ฮู้ว่าแม่นหรือบ่นะทุกคนถ้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะถ้าถูกก็ ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี เนาะที่บอกแพรวานะทุกคนแพรวายังบ่ได้เบิ่งปฏิทินเลยนะจ๊ะ โอเคจ้ะไปแล้วนะคะทุกคน Happy New Year สวัสดีปีใหม่จ้า เขาดาวกันอย่างมีความสุข โชคลาภจงมา บังเกิดแก่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านและที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อที่ดูคลิปน้องแพรวาจนจบและก็ยังซอยสนับอ่าสนับสนุนน้องแพรวาโดยการเบิ่งโฆษณาน้องแพรวาขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าขอบคุณที่เมตตาและก็ สนับสนุนแพรวาเด้อจ้าไปแล้วสบายดี สวัสดีจ้า